ไม่ได้เอาไหมเอาไหมโอเคนะครับจะพึ่ง พัดลมก็จะติดนะครับ โอ้ไม่ต้องเป่าไม้วะช็อตเนี่ยไม่ได้เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับผมนายคันชิต จำปานาครับ
สวัสดีครับผมนายพงศธรสุริยาครับ
สวัสดีครับผมนายศักดา ช้างเพชรครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ เครื่องรดน้ำผักและเครื่องวัดอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ องค์ประกอบของมันก็คือมีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็เครื่องวัดดิน เครื่องวัดเอ่อความชื้นของดินนะครับ แล้วก็มีพัดลม มีแค่นี้แหละครับแล้วก็ หลักการทำงานของมันก็คือนะครับ เอ่อเครื่องวัดความชื้นของดินนะครับ จะวัดความชื้น ถ้าสมมุติว่า มันมี ความชื้น ต่ำกว่าที่เรากำหนดนะครับจะให้ต้องปล่อยน้ำลงมาใส่จนมีความชื้นเท่ากับที่เรากำหนด แล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ก็คือ อุณหภูมิ ก็คือเราจะเซตค่าของอุณหภูมิไว้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิ มากกว่า ค่าที่เรากำหนดนะครับ เราก็จะสั่งให้มัน ส่งค่ามาหาพัดลมครับเพื่อให้พัดลมทำงานมาดูหลักการทำงานของมันกันนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่า ดินมันแห้งนะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงานครับจนกว่า อันนี้มันจะเปียกนะครับ โอเค แล้วก็ที่วัดความชื้นนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงในเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ก็คือ อุณหภูมินี้ครับจะตั้งค่าไว้นะครับถ้าสมมุติว่าความร้อน มันเกินตามที่เราตั้งค่านะครับพัดลมก็จะติดนะครับ โอเค โอเค ก็คือสิ่งประดิษฐ์ของพวกเรานะครับสามารถนำไปใช้ในโรงเรือนได้นะครับหรือใช้ในหลายๆอย่างได้เลยนะครับ สามารถ ใช้ในการเกษตรนะครับ
สาเหตุที่กลุ่มของพวกผมสร้างผลงานชิ้นนี้คือ มีแรงบันดาลใจในการทำเกษตรเพราะผลงานชิ้นนี้อาจจะสามารถแบ่งเบาภาระเกษตรกรหลายคนได้ และสามารถนำไปดัดแปลงงอเป็นที่รดน้ำผักได้ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ